เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับผม สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาผมนะวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับผม Community Day ประจำเดือนสี่นะฮะคอมมูใหญ่ประจำประเทศเราเลยก็ว่าได้นะฮะตอนนี้ผมอยู่ร้านขายยาซูรูฮะนะครับผมฝั่งตรงข้ามผมนะตอนนี้ก็มีเทรนเนอร์มารอกันค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มกี่โมงเห็นบอกว่าเริ่มบ่ายสองในการแจกของพิเศษนะครับของประเทศไทยนะ นี้ผมเอาจอให้ดูนะครับผมมีเสาพิเศษที่เขาบอกว่าเฉพาะงานเท่านั้นนะฮะ quest เริ่มแล้วนะครับผมเรามาดู quest ก่อนแล้วกันนะครับ quest มาแล้วนะครับที่เราซื้อบัตรไปนะครับผมตอนนี้ผมก็รอดูอยู่ว่าข้างนอกนี้ที่เขาจะแจกของเนี่ยกี่โมงอะไรยังไงนะยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมยังไม่มีอะไรเลยผมไม่รู้ยังไงสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้อยู่หน้างานแล้วนะก็มีโปสการ์ดให้นะครับผม ขอบคุณครับ นี่นะครับผมโปสการ์ดนะครับของ Community Day นะฮะเป็นลายของน้องหมีนะฮะ อย่างนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมเดินไป ทำ quest ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เราใช้โปเกบอลพัดจับอยู่นะค่อนข้างวุ่นวายเอ๊ะทำไมไม่ติดเลยเหรอ มอนเต็ม ยังไม่เต็มมอนไม่เกิดเพราะว่าเราไม่ได้เปิดน้ำหอมเหรอ เปิดน้ำหอมก่อนนะฮะขยายกระเป๋าก่อนครับตอนนี้กระเป๋าเต็มนะครับผมยังไม่ได้ขยายเลยเดี๋ยวชั่วโมงนี้ถ้าจับเองได้นะครับผมต้องใช้ในส่วนของสับปะรดนะครับเพราะว่าตัวของน้องหมีตัวนี้นะครับใช้ลูกอม อีโวถึงสี่ร้อยนะครับผมเปิดเด็ก สรุปว่าเมื่อกี้ที่จับมามันไม่ติดเลยเหรอฮะทำไมมันเพิ่งมาเปิดเด็กให้ผม หรือว่ามอนมันไม่เกิดผมขึ้นคูณสี่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับที่เขาบอกว่าคูณสี่นะครับมันจะขึ้น อี เอ็กซ์ พี คูณสี่เลยนะอยู่หน้าทางซ้ายครับหน้า Active อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมเก็บโปสการ์ดแป๊บนึงนะครับทุกคนสักครู่นะ มาทุกคนจับกันต่อนะฮะนี่ครับผมเสาพิเศษนะฮะก็จะเป็นเสาที่เขียนว่าเนียนติกเลยนะครับมีคนเปิดน้ำหอมไปแล้วผมไม่ทัน <laughs> ไม่ได้เปิดสักเสาเลยทุกคนเพราะว่าคนแบบเปิดน้ำหอมกันแน่นมากเลยครับเปิดรัวสิทำไมผมชอบพูดสลับกันวะโอเคเราต้องเดินนะครับเดี๋ยวน้ำหอมไม่ทำงานนะตอนนี้ต้องเดินเล่นนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเดินวนตรงทางขวาไปแล้วกันนะครับแต่ร้อนมากๆเลยอะนะครับ เดี๋ยวเราต้องแวะไปทักทายเพจด้วยนะครับผมนัดไว้นะอยู่ในสยามนะครับผมเดี๋ยวค่อยเข้าไปนะเดี๋ยวตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับไปเดินรอบๆนี้ก่อนนะครับผม Event มัน bug หรือเปล่าครับทุกคนนะครับเพราะว่าเราจับไปแล้วเห็นปะ แต่น้องหมีอะไรเงี้ยยังเป็นเงาอยู่เลยครับตอนนี้ผมต้องซื้อกระเป๋ามอนก่อนฮะผมเติมเงินไว้แต่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับบอลสามสิบลูกก็น่าจะยังรับไม่ได้ปะเต็มนะครับ ซื้อกระเป๋ามอนสองอันแล้วกันนะครับ โอเคสองอันนะครับหนึ่งร้อยนะครับผม แล้วก็กระเป๋าทั่วไปอีกสักสองอันนะครับ ไม่ได้ไวจัง <laughs> ไปเดี๋ยวเราวนไป ด้านหลังนะครับผม ไปไปเดินเล่นกันก่อนรอบนึงนะ ร้อนจัดๆเลย ให้น้ำหอมมันทำงานหน่อยนะครับ นั่งเล่นมันจะได้ตรงรัวนี่แหละเยอะมากทุกคนแต่ทำไมผมสังเกตว่ามอนมันออกน้อยมากนะครับเดี๋ยวเราจะวนขวานี้ไปนะครับผม นะเราวนหนึ่งรอบนะแล้วก็ออกไปหน้าสยามสยามสแควร์วันนะฮะแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับวนหนึ่งรอบใหญ่นะฮะ ไปเดินดูกันว่าเป็นยังไงบ้างแต่ร้อนมากๆนะจริงๆมานั่งเล่นตรงนี้แหละนะครับไม่ต้องเปิดน้ำหอมเลยมั้งเนี่ยเปิดรัวกันเยอะมากนะครับจริงๆนั่งอยู่เฉยๆมอนก็เกิดจนจับไม่ทันแล้วครับผมนี่คือผมเปิดแสงสุดแล้วนะแต่ว่าเปิดแบบได้แค่นี้ครับมัน มันมองไม่เห็นจอเลยอะเห็นเขาบอกว่าอากาศร้อนมันเลยทำให้แสงมันแบบหรี่เองนะครับผมกันเครื่องระเบิด <laughs> อันนั้นให้บอลช่วยจับตัวอื่นไปนะครับตัวไหนบอลไม่จับเราก็จับเองนะครับผมตอนนี้กำลังจะสิบห้าตัวแล้วครับตัวไหนจับเองก็จะใช้เป็นสับปะรดนะทุกคนใช้สี่ร้อยลูกอมนะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบตัวประมาณนั้นนะผมไม่ได้คำนวณอ้าวมันได้สิบสองเลยเหรออ๋อมันลูกอมคูณสองอยู่แล้วทุกคน แป๊บเดียวครับผมถ้างั้นอะนะฮะถ้าเราใช้อันนี้มันจะได้สิบตัวได้ร้อยยี่สิบเลยนะครับผม แป๊บเดียวนะงั้นสิบสองลูกอมจับครบสิบห้าตัวแล้วครับผม โอ้โหตรงนี้เยอะมากบอลช่วยจับหน่อยลูกผมร้อนจะไหม้นะฮะ <laughs> ไชนี่มาหรือยังเอ่ยบอลผมช่วยจับไปสิบห้าตัวครบแล้วฮะ เดี๋ยวผมเปิดสี่ดาวนิดนึงนะครับผมตัวไหนที่ยังอัพไม่เต็มฮะตัวนี้ยังไม่เต็มเหรอเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ต้องทำอะไรเอ่ยอีกอันหนึ่งอีก quest หนึ่งทำอะไรนะครับ transfer สิบตัวจัดไปทุกคน อ้าวงานหยาบเลย Shiny จาก quest สิต้องเดินห้าโลด้วยนะครับวันนี้นะครับผม quest นะฮะ เดินให้ครบห้าโลภายในวันไหนไม่รู้นะครับมันจะได้เชอรินโบนะครับไอตัวน้องเชอรี่ที่ร้อนจัดๆเลยเดี๋ยวเราเดินวนรอบนึงรอบใหญ่มันต้องเดินทะลุไปอีกอันนึงนะครับมันเดินตรงมาตรงเอ่อโรงหนังได้ใช่ปะโรงหนังลีโดนะครับเอาสามดาวมาดูสิผมอะคัดไปแล้วครับผมสามดาวตั้งแต่ก่อนกิจกรรมนะฮะเราสามารถทิ้งได้หมดเลยครับผมดูหมดแล้วนะฮะ น่าจะเป็นตั้งแต่ตัวนี้นะครับผม สิบตัวนะฮะทิ้งไปเลยนะครับผม ผมดูแล้วนะนะว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เราจะได้กระเป๋าโล่งขึ้นนะครับผมรับตรงนี้กันนะฮะแล้วก็รับรางวัลหน้าแรกกันนะครับ จับเลยจ้ะอืมมันติดค่อนข้างยากนะทุกคนตัวนี้เอาจริงๆรู้สึกว่า catch rate ค่อนข้างยากนะครับผมใกล้ครบรอบแล้วตรงนี้ไม่มีคนนะเพราะว่าเขาอยู่ข้างหลังกันหมดนะครับผมหน้าที่สองทำอะไรเดี๋ยวผมขอรีเกมรอบนึงนะครับผมหงุดหงิดไอ้ตรงที่มันเป็นไอคอนยังเป็นเงาอยู่เลยทั้งที่เราจับแล้วนะ เนี่ยบังคับให้ใช้สับปะรดนะทุกคนโอ้มีถ่ายรูปด้วยฮะรอบนี้นะฮะแล้วก็ใช้ราสเบอร์รี่ใช้ pineapple เบอร์รี่ ไอ้ยาก quest ยากจัดเลย ยากตรงที่ผมทิ้งไปหมดแล้วหรือเปล่าราสเบอร์รี่ <laughs> ถ่ายรูปก่อนนะครับสามรูปนะครับผมหนึ่ง สอง สามนะครับถ่ายอย่างนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องออกไปถ่ายทีละตัวนะทุกคนแล้วเขาให้ใช้ราสเบอร์รี่ห้าตัวใช่ไหมมีพอดีเลยราสเบอร์รี่ มีพอดีนะครับผมมาเพิ่งทิ้งไปทุกคนก่อนที่กิจกรรมจะเริ่มนะครับผมยังร้อนเนี่ยบอกเลยอ่ะเดี๋ยวทำ quest นี้สักครู่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับทุกคนที่ผมบอกว่าโบนัสคูณสี่นะครับมันคือแบบนี้เว้ยนี่นะมันจะอยู่ทางด้านซ้ายนี่เลยนะครับ ว่าเราแบบว่าได้โบนัสคูณสี่แล้วนะเนี่ยผมกดไข่เลยแล้วกันนะครับผมเราหาสักตัวหนึ่งโอเคครับทุกคนตอนนี้อยู่หน้าร้านยาเหมือนเดิมนะครับผมวนครบหนึ่งรอบเล็กแล้วนะครับไชนี้ผมยังไม่มาเลยทุกคน นี่นะเราจะลองให้ดูนะที่บอกว่าคูณสี่นะครับมันจะขึ้นมาเลยมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันโชว์มาแล้วนี่หว่ามันต้องเสาเดียวกันเหรอ ทุกคนเมื่อกี้ผมให้ดูแล้วมันหายไปอีกแล้วอะผมจะไหม้แล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมหามุมหลบเดี๋ยวนะทำไมไม่มี คูณสี่มันต้องเสาไหนอะทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ผมมีคูณสี่โชว์ทุกคนอะตอนนี้มันหายไปอีกแล้วครับแปลว่ามันต้องเป็นเสาแถวๆแรกๆที่ผมเดินมาประมาณย่านนี้ทุกคนขึ้นยัง ผมจะจับคูณสี่ให้ทุกคนดูเนี่ย ไม่ขึ้น จะบอกว่ามันคูณแปดหรือเปล่าไงปกติมันคูณสามไงวันนี้นะครับ สังเกตว่าคนเยอะมากเลยครับคนเล่นโปเกมอนโกในไทยยังเยอะอยู่นะเว้ยขอแค่นัดนะแล้วก็ถ้าโควิดมันซาลงกว่านี้นะครับคนก็อาจจะออกมาเล่นเยอะกว่านี้นะครับผมนี่ขนาดว่ายังมีโน่นนี่นั่นนะก็ยังคนเยอะทุกคนอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเมื่อกี้คนแบบแน่นกว่านี้อีกครับน่าจะกระจงกระจายไปจุดอื่นแล้วนะผมเพราะว่ามีเพจใหญ่มาด้วยนะครับ พี เค จี เนาะอยู่หน้าสตาร์บัคนะตอนนี้นะเดี๋ยวผมแวะไปเยี่ยมนิดนึงแต่ตอนนี้ขอดูก่อนว่าทำไมคูณสี่มันไม่ขึ้นเนี่ย เมื่อกี้ยังขึ้นเลยทุกคนเห็นใช่ไหม แปลว่ามันต้องเสาไหนสักเสาอะทุกคน โอเคไม่เป็นไรทำ quest ก่อนแล้วกันนะครับผม ต้องจับอีกนะเนี่ยนี่เสาพิเศษนะครับเดี๋ยวหลังจบกิจกรรมมันจะหายไปนะครับส่วนมากก็จะเป็นเสาพิเศษหมดนะที่ผมยังไม่หมุนนี่นะครับผมเห็นไหม เสาที่เขาตั้งมาเป็นพิเศษนะสำหรับกิจกรรมโดยเฉพาะนะฮะเห็นไหม Meet You Day นะ and In Person April Community Day นะครับผมก็น่าจะมีอย่างนี้ทุกเดือนนะครับคิดว่านะไม่แน่ใจว่าจะขยายไปที่จังหวัดอื่นบ้างหรือเปล่านะแต่ว่ามอนไม่เกิดเลยแล้วผมจะจับคูณสี่ให้ดูนี่ยังไงเนี่ยฮัลโหลทำไมเมื่อกี้ยังมาเลยวะสักครู่นะเดี๋ยวผมดูก่อนทำไมอ่าทุกคนฮะ เรา restart เกมหนึ่งรอบนะ ไอ้นี้มันหาย bug แล้วแต่ว่ามอนน่ะมันไม่ค่อยเกิดเว้ยอันนี้พูดจริงๆนะมันเกิดแต่กับน้ำหอมอะไอ้ตรงเสานี่มันเหมือนไม่ค่อยมีมอนเลยครับผมเดี๋ยวผมลองเดินไปดูฝั่งพารากอนดูบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะเรื่องของมอนนะครับเหมือนเสาตรงนี้มันเป็นเสาสปอนเซอร์เว้ยมัน bug ที่เสาหรือเปล่านะครับเพราะว่ามอนเกิดน้อยมากนะครับแล้วที่ผมผ่านมาสามสิบเอ็ดนาทีแล้วผมยังไม่ได้ shiny สักตัวเลยจับได้ประมาณห้าสิบตัวแล้วครับตอนนี้นะยังไม่ได้เลยฮะ แล้วคูณสี่มันหายไปไหนเนี่ย มันหายไปจริงๆทุกคนเมื่อกี้ผมยังให้ดูอยู่เลยเห็นป่าวว่าคูณสี่อ่ะนะครับผมแวะไปทักทาย พี เค จี Thailand ก่อนนะครับผมเพจโปเกมอนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปสตาร์บัคข้างบนนะฮะไป สักครู่นะนี่ครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาแอดมินก่อนเห็นบอกว่าใส่ปะโคยนะครับไกลๆนู้นนะครับผม เย่ เอาของที่ระลึกคูณสี่ขึ้นแล้วนะครับผมเมื่อกี้หายไปให้ดูหลายรอบแล้วมันไม่มาเว้ยตอนนี้มันมาแล้วนะครับเออผมขอจับสักตัว
เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
เรากดไข่ไปด้วยนะครับมันจะต้องได้คูณแปดถูกไหม นะครับ Excellent มันควรจะได้ แปดพัน กว่าถูกไหม ถ้า X นะทำไมวงมันเล็กจังเลย <laughs> ไม่ได้ โอ้โหได้แค่เกต เกตนี่เท่าไหร่ เนี่ยทุกคน มันหายไปอีกแล้วเว้ยคูณสี่อ่ะเหมือนมันจับได้ตัวเดียวแล้วมันก็ไปเลยอ่ะ เนี่ยผมสไลด์ให้ดูหลายรอบแล้วนะ เหมือนว่ามันจะมาแล้วพอจับได้ตัวหนึ่งก็หายไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ได้ได้ตลอดอ่ะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านสตาร์บัคครับผม
ฮัลโหล
อยู่กับพี่พี่แอดมินของเพจโปเกมอนโกไทยแลนด์ครับ
พี เค จี Thailand
แหมนะครับวันนี้ใครมาได้ของที่ระลึกด้วย
ถูกต้องครับอันนี้
ผมขอด้วยได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับผมรับไปเลยครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
สดสดพวงกุญแจ
ครับผม
Limited Edition เพิ่งผลิตเป็นครั้งแรกจำนวนกี่ชิ้นไอ
ครั้งแรก
เท่าไหร่วะห้าร้อย
ห้าร้อยชิ้น แล้วก็เพื่อนๆที่ไม่ได้มาในงานไม่เป็นไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีแจกในเพจ
แจกในเพจให้สำหรับ่
ใช
เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด
ถูกต้องสามารถเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมในเพจได้นะครับผมอันนี้
นี่
นี่เลย ไม่ใช่กุ้งนะครับ
เท่
มันคือช้าง
ช้าง
ช้างนะครับ
กุ้ง <laughs> ไม่ทักนี่คือไม่พูดไม่รู้เลยนะเนี่ย
อะไร
<laughs> คือหัวช้างหัว
แพนตี้
โชว์
ช้างหัวช้าง
น้องแพนตี้
<laughs> เป็นไงบ้างครับครั้งแรกสำหรับกิจกรรมใหญ่ของประเทศเรา
จริงๆถือว่าสนุกอยู่นะครับ เพราะว่ารอบนี้จะมีแนนติกเขามา
มาข้างล่าง
มาเป็น official ให้ข้างล่าง
ครับ นี้ด้วยได้นี้ด้วยนะโปสเตอร์
แล้วก็จะแจกอันนี้เป็นโปสเตอร์ด้านนี้
ครับ แหมครับผม
ครั้งแรกเลย
ครับ
แต่จริงๆของเพจเองก็มีจัดกิจกรรมมาสองครั้งแล้ว
ครับ
สาม
ครับ
มาที่นี่เหมือนกันป่ะ
มีจัดสวนลุมรอบหนึ่งมีมิกจตุจักรรอบหนึ่งก็มีครั้งนี้
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครับ ครั้งที่สามแล้ว
ที่สาม
ใช่
ครับผม
ก็มีย่อยๆอีก
ครับ
สามสี่ครั้งแล้ว
เล็กๆน้อยๆครับผม
รอบหน้าก็หวังว่าจะได้เจอกันอีก
ถ้าไม่มีโควิดอะครับ จะเป็นกิจกรรมใหญ่
ใช่จริงๆจะมีทุกปีแต่ว่ามันมีโควิด
ครับ
ปีปีเป็นพัน
ก็เลยไม่ได้จัด
ไม่ได้จัด
อืมครับผม
ใช่
ได้ฮะยังไงขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบาย
ได้ครับขอบคุณครับ
ได้ไชนี้กันแล้ว <laughs> ผมก็เพิ่งได้เมื่อกี้เลยถ่ายตรงอื่นต่อกันนะครับ ไป เราออกมาตรงนี้อีกรอบนึงผมนัดเพื่อนผมมาด้วยนะแต่เพื่อนผมไปไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> ยังไม่เจอเลยหน้าที่สองทับสี่นะครับผมไม่ได้ทำ quest เลยนะครับมัวแต่วุ่นวุ่นกิจกรรมอยู่นะครับผม Shiny ออกยากมากนะ <laughs> ผมได้ Shiny หนึ่งตัวท้วนทุกคน หนึ่งตัวท้วนครับผม โคตรแย่เลยนะเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วครับตอนนี้มันชั่วโมงหนึ่งเต็มๆแล้วบ่ายสามกับอีกหนึ่งนาทีแล้วครับผมรับรางวัลกันนะฮะ ฮัลโหล เออ ช้าอีกนะครับ ใช้สับปะรดบ่อยๆนะครับสี่ร้อยลูกอมไม่แน่ใจว่าผมพอหรือยังแต่น่าจะพอนะเพราะว่า ในตัวของ quest มันให้มาหนึ่งร้อยแล้วครับผมนะ ในการใช้ อีโวนะครับเดี๋ยวเรา อีโวตัวหนึ่งแต่ต้องคิดหนักเหมือนกันนะเนี่ยแต่ต้องปิดคลิปไงทุกคนเดี๋ยวผมปิดคลิปไปก่อนนะจะได้แบบไวนิดนึงนะครับผมเกตเคิร์ฟโทนะครับผมจับอีกสิบห้าตัวแล้วก็ อีโวหนึ่งตัว เกตเคิร์ฟโทสามรอบนะฮะเดี๋ยวเราไปลองฝั่งสยามพารากอนดูนะว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตตรงนี้ให้มันเสร็จๆไปก่อนได้ไหมเนี่ย มาแล้วหนึ่งตัวเกตเคิร์ฟต้องวางเกตเคิร์ฟ เกตโอเคผมเตรียมบอลแดงมาค่อนข้างเยอะนะทุกคนอย่างที่เห็นนะเจ็ดร้อยลูกนะโปเกมอนพัดเต็มที่นะครับวันนี้จับไม่ทันครับจริงๆยิ่งถ้าเป็นฝั่งสยามนู่นนะผมว่ามันจะพึบพับกว่านี้นะ ฝั่งนี้มันไม่ค่อยเกิดนะครับ มันเกิดน้อยมากเลยเนาะ เกต อืม เรียบร้อย อันนี้คือ มีแต่ร่างหนึ่งนะครับมันมีแจกร่างสองสักตัวไหมเนี่ย quest เราเนี่ย โยนไม่ค่อยถึงนะตัวนี้ ไกลอยู่อะถึงว่าพวกผมโยนมือเดียวไม่ค่อยได้นะครับ ไกลมากๆครับผม คนก็กระจุกอยู่แต่ละที่นะครับผมตรงนี้มันเป็นที่ที่จุดเริ่มต้นตอนแรกไงนะครับที่เนียนติกอยู่นะครับผมก็เลยอยู่ตรงนี้กันนะฮะอีโวหนึ่งตัวเหรอเดี๋ยวค่อยโวได้ไหมผมว่าเราต้องเดินมา <laughs> ไม่เดินไม่ได้จริงๆนะหนึ่งดาวสองดาวผมทิ้งหมดเลยนะครับผมไม่ใช่สาย พี วี พี นะ โอเคห้าสิบแปดตัวจัดไปครับ ซันเฟอร์ครบแล้วสี่ร้อยสามสิบตัวนะครับ quest level สี่สิบสามนะครับต้องอีโวอีกเยอะเลย <laughs> ถ้าไม่เดินสงสัยมันจะไม่เกิดทุกคนไปงั้นเราไปเดินกันนิดนึงนะครับเดินไปแถวพารากอนดูไหมชนิดมันหายากมากเลยเนาะจริงผมได้ตัวเดียวเลยทุกคนมาทุกคนครับ ตัวที่สองของ ไอ ดี ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบสี่นาทีครับ <laughs> เพิ่งได้ตัวที่สองยากมากมากเลยครับลืมไปที่ประเทศไทยหรือเปล่าถามจริงทำไม rate มันยากจังเลยครับผมเอามาอีกตัวสิเมื่อกี้เหมือนมีคนได้ร้อยไปแถวนี้ครับผมแต่ผมหาไม่เจอนะตัวที่เขาบอกว่าร้อยนะครับก็เลยเดินตามๆเขาดูนะไม่มีนะครับหรือโปเกมอนพัดผมจับไปแล้วก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะครับข้อเสียของการใช้โปเกมอนพัดนะมันเราจะ control ไม่ได้เว้ยว่าตัวไหนจะจับตัวไหนจะไม่จับนะแต่มันไม่ไหวตัวทุกคนจะจับยังไงให้ทันผมถามจริงมันเยอะขนาดนี้เสาเยอะขนาดนี้แต่ผมว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยเกิดนะผมว่าไอ้เสาใหม่ๆเนี่ยเนี่ยผมมาฝั่งพารากอนเห็นปะเกิดแบบพึบพับพึบพับจับไม่ทันเลยนะฮะเมื่อเช้าที่เราตอนเปิดคลิปเราอยู่ฝั่งนี้ถูกป่ะฝั่งสยามสแควร์วันนะครับผมใช่เอ่ยใช่นี่ ชายนี่มาอีกตัวสิโชว์ในคลิปหน่อยเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเราไปเดินฝั่งพารากอนกันนะครับแต่ว่าฝั่งนั้นผมไม่ได้ขออนุญาตถ่ายไว้นะแต่ถ่ายได้แค่ตรงโซนข้างนอกนะครับที่เป็นน้ำพุนะผมเข้าไปในห้างน่าจะโดนหิ้วนะครับถ้าไปถ่ายนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา ไปไปเดินตรงนู้นกันนะครับไปให้น้ำหอมทำงานเรานะครับน่าจะดีกว่าฝั่งนี้มันรู้สึกว่าไม่ได้ shiny เลยอะชั่วโมงครึ่งแล้วอย่าไปอีกชั่วโมงครึ่งฝั่งนู้นแล้วกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเรามาปิด quest กันก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวผมค่อยว่ากันเนาะนะครับผม ขอปิด quest ก่อนแล้วกันนะฮะจะได้สบายใจตอนนี้แบตกำลังจะหมดแล้วครับผมจะได้ชาร์จแบตกันทีเดียวนะฮะ โอเค quest จับสิบห้าตัวเราครบแล้วนะครับแล้วก็ต้อง อีโวหนึ่งตัวนี่สิปัญหานะครับผมผมจะ อีโวตัวไหนดีสี่ดาวมายังไม่มาครับผมสามดาวมีกี่ตัวเชียว มีสามดาวมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เกือบดีครับอันนี้ก็แปดก็หกเก้าสามครับผม เก้าสามนี่ก็น่าสนใจนะฮะ ถ้าไม่มีตัวไหนโวผมจะโวเก้าสามนะครับผมแปดเก้านะครับเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็แปดก็หกเก้าสามเหมือนกันนะฮะแต่มันเก้าสามขาด attack นะผมไม่ชอบนะฮะ ผมชอบ attack เต็มนะครับผม โอ้นี่ไม่มีแล้วทุกคนนั้นเป็นเก้าสาม attack เต็มนะตัวไหนนะตัวนี้แล้วกันนะครับผม โอเคเรา อีโวตัวนี้ไปเลยนะครับผมจะได้ปิด quest ไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตเล่นออฟไลน์แล้วกันนะฮะโคตรเท่น้องมัสคอต <laughs> quest หมดเลยหรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะแจกตัวหนึ่งนะหน้าสุดท้ายอ่ะหน้าสี่นะครับ นี่นะครับผม น่าจะแจกอยู่นะเนี่ย quest สุดท้ายเนาะตัวหนึ่งนะครับใช้ <laughs> ตั้งแต่จับมายังไม่เคยเจอไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับนี่นะครับผม น้องหมีแสนน่ารักของเรานะครับผมผมใช้นี้ดีกว่าจะได้เพิ่มอีกหนึ่งลูกอมนะฮะเรียบร้อยครับผม quest เราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวออฟไลน์ก่อนนะฮะผมไปตามหาเพื่อนผมก่อนเพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามี quest ของตัวนี้ด้วยนะเดินอีกนิดนึงนะครับจะครบห้าโลแล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเดินอีกหน่อยนึงนะครับมาดูกันว่าเราได้ shiny บ้างไหมนะทุกคนไหนๆมันก็มาวันเดียวกันแล้วถ่ายไปด้วยกันเลยนะครับผมเชอริมโบใช่ไหมมันมีแจกห้าตัวนะครับผมเดินครบโลหนึ่งจะได้ตัวหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็จะปลูกต้นไม้ให้เราเว้ยนะฮะเท่ากับเราช่วยปลูกต้นไม้ห้าต้นเลยนะวันนี้ทุกคนถ้าเราเดินถึงห้ากิโลนะครับผมเป็นไงเล่นเกมก็ช่วยโลกได้นะครับ <laughs> สุดยอดไปเลยคอนเทนต์แนวใหม่นะเล่นเกมช่วยโลกนะครับผมหนึ่งโลหนึ่งต้นนะครับผม ใช้ มันปล่อย shiny มากิจกรรมนี้เลยนะครับตัวนี้นะยังไม่ได้เลยครับผมแล้วเดินอีกหน่อยนึงนะจะครบห้าโลแล้วครับน่าจะเดินอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมไปเล่นออฟไลน์ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันท้ายชั่วโมงแล้วกันนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีดูว่าเราจะได้ shiny กี่ตัวนะตอนนี้คือยังแบบสองตัวอยู่เลยอะ <laughs> น้อยจัดๆเฮ้ยแต่ดีตรง weather boost ตลอดเลยนะเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในแม็กนะครับที่ประจำของเทรนเนอร์นะครับผมก็มานั่งตรงเนี้ย <laughs> สามชั่วโมงหกชั่วโมงก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับจบ Event ไปแล้วครับผมทายให้ทายให้ทายว่าผมได้ไปกี่ตัวเนี่ย stop นะผมแล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างมาเลยนะครับเออได้กี่ตัวนะโอเคมาดูกันนะครับ Event นี้นะครับผมผมได้ shiny ไปทั้งหมดสิบตัวนะครับนี่นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะฮะแล้วก็ Event ไอ อุลาอุล่านะครับผมของสงกรานต์ประเทศเราหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยได้ตัวนี้มาด้วยครับ shiny นะฮะ นี่นะ ได้มาใน Event นี้เฉยเลยนะครับผมนะส่วนเดินห้าโลนะครับไม่ได้ shiny สักตัวเลยครับเชอรินโบเนาะตอนแรกสุดอะทุกคนที่ฝั่งนู้นนะที่ผมไปเล่นที่สยามสแควร์นะมันมันเกิดน้อยมากครับผมน้อยจริงๆครับ shiny ก็แทบไม่มาเลยครับเพิ่งมาได้ตอนท้ายๆเนี่ยมาเล่นที่ฝั่งสยามพารากอนนะฮะเห็นปะฝั่งนู้นนะผมได้แค่ตัวหนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ปะแล้วก็มาอยู่ฝั่งสยามพารากอนปุ๊บมันมาเรื่อยๆเลยครับนะแล้วเหมือนมอนฝั่งนู้นมันไม่ค่อยเกิดอะผมไม่แน่ใจว่าเสากิจกรรมมัน bug หรือเปล่านะ โอเค เฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้จับแป๊บนึงตัว quest <laughs> quest จะได้เสร็จนะครับผม ผมยังไม่ครบสักทีทุกคนมันไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งทำ quest นี้ให้เสร็จดีกว่าเนาะโอเคขาดอีกสองตัวนะครับโอเคเรามาอีโวปิดคลิปกันนะครับตามธรรมเนียมของช่องเรานะ shiny ซึ่งไม่มีตัวไหนดีเลยทุกคน นะ ตัวไหนดีล่ะ สามดาวก็ไม่มา อ่ะ attack เต็มตัวนี้แล้วกันนะครับ <laughs> โอเค น้องหมี น้องหมีน้อยกลายเป็นหมียืนเนี่ยมีสองขากลายเป็นสี่ขาที่เขาแซวกัน starter gen ไหนนะ gen นี้ปะ gen อโรล่านี่ปะ ที่จากแมวสี่ขากลายเป็นแมวยืนนะครับเป็นเล่นกล้ามไปหมดเลยนะครับมาลุ้นกันว่า gen เก้านะที่น้องแมวที่เป็นธาตุอะไรวะ น้องแมวเป็นธาตุอะไรธาตุพืชใช่ปะมาดูก็ว่าน้องจะเป็นสี่ขาอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ผมว่ามันน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของอะไรที่พิเศษในประเทศเรานะแล้วก็ไม่ได้มี quest พิเศษไม่ได้มีอะไรเลยนะทุกคนเยอะไหมเยอะครับคนน่าจะคาดหวังในการออกมาเล่นกันมากขึ้นนะก็มารวมกันเยอะแหละตอนที่ผมถ่ายตอนเปิดรายการทุกคนเห็นใช่ไหมคือมันเยอะมากเลยคนมาเยอะมากนะแล้วก็ยังเล่นกันอยู่เลยนะครับผมก็ถือว่าจริงๆแล้วคนได้โปเกมอนโกไทยเรายังเยอะนะแต่ว่าแค่เรื่องโควิดเออเรื่องไม่มี hub ที่มารวมตัวกันไม่มีกิจกรรมทางการนะถ้ารอบหน้านะครับผมจะให้ดีนะก็อยากให้เขา แบบ ทำเหมือนแบบ future board หรืออะไรก็ได้มันแบบเป็นโปเกมอน stop แบบ เหมือนให้รู้ว่าตรงนี้เป็นจุดเล่นอะไรเงี้ยครับผมก็แล้วก็แจกของอะไรเงี้ยนะมันจะได้แบบเห็นชัดขึ้นเนาะนะครับผมอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือมันยังไม่ค่อยมีอะไรตรงนี้นะเหมือนแบบว่ามันยืนแจกอะไรกันมันดูไม่ออกว่ามาทำกิจกรรมโปเกมอนโกนะครับผม น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับก็สนุกไหมสนุกนะเออยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปกิจกรรมรอบหน้าแน่นอนนะแต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหนไม่รู้เขาจะขยายไปปทุมหรือเปล่าอะไรยังไงนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะฮะใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างตรงนี้เลยนะฮะกดมาเลยครับผมผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ทุกคนนะครับผมนะวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี